บ้านบันดาลใจในวันนี้ครับเราอยู่กับคุณแอนซึ่งชอบความเป็น colonial มากๆ เคยให้เราออกแบบบ้านมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้มีโอกาสได้กลับมาทำงาน renovate ให้กับคุณแอนอีกครั้งหนึ่ง
ความที่ชอบจริงๆอะค่ะแอนจะสร้างบ้านอะสร้างเป็น colonial ซึ่ง reference หลักอะค่ะก็บอกกับพี่ทีมคนเขียนแบบว่าพี่ทีมคะดู ref หลักก็คือปิงนครา <laughs> เลยนะคะอะไรอย่างเงี้ย ก็บอกจากนั้นพี่ทีมก็แบบเดี๋ยวจะลองพยายามนะครับ
และในคลิปนี้จะเป็นการแชร์งานตกแต่ง inspire ต่างๆ จากประสบการณ์การทำร้านของคุณแอนครับ
น่าจะเริ่มต้นจากที่ประสบการณ์เดิมจากเราทำร้านอื่นๆที่อื่นๆมาก็จะเป็นแบบการทำงานร่วมกับลูกค้าทำผมหญิงนะคะนั่งทำผมกันแบบ4 ชั่วโมงถึง8 ชั่วโมงเลยก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องให้เขามีความรู้สึกว่าอยู่แล้วไม่เบื่อแล้วอันที่2เนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าแบบมันโปร่งมันโล่งสบายเพราะว่าอย่างเช่นงานทุกงานมันจะค่อนข้างจะมีเรื่องของกลิ่นบ้างควันในการใช้ความร้อนบ้างถ้าเราได้สเปซที่แบบโล่งๆโปร่งๆหน่อยก็ดีตอนแรกมาถึงฝ้าตรงนี้ค่ะเขาก็จะเตี้ยๆดันๆแอนก็บอกว่าแบบเราดันฝ้าขึ้นไปสูงที่สุดเท่าที่พื้นที่เขาจะมีเพื่อให้มันรู้สึกโปร่งที่สุด ในหลักในการเลือกใช้เป็นสีขาวสีขาวมันเป็นตัวแทนของความสะอาดเนาะ เพราะฉะนั้นแอนก็เลยแบบคิดว่าเพื่อใครเข้ามาเขาจะได้มีความรู้สึกได้ว่าเข้ามาแล้วแบบทุกส่วนของร้านมันสะอาดสีขาวมันเป็นสีที่เราไม่สามารถซ่อนความสกปรกซ่อนอะไรได้มันแบบมันคลีนแล้วมันเรียวอีกอย่างหนึ่ง product หลักๆที่ใช้ในร้านนะคะเราจะเน้นไปทางฝั่งออร์แกนิกเพราะฉะนั้นนะคะสีขาวมันก็ได้มีความรู้สึกแบบสะอาดดูปลอดภัยพูดถึงในเรื่องของการตกแต่งจัดวางของอะไรอย่างเงี้ยสีขาวไอคิดว่าเป็นอะไรที่ง่ายที่สุดในการออกแบบในการตกแต่งสถานที่ละเพราะว่าจับอะไรเข้ามาใส่ก็สวยเหมือนอย่างเช่นถ้าหากว่าเราทำหนึ่งห้องทาขาวทั้งหมดแล้วมีแค่สีแดงเด่นๆอยู่1ชิ้นหรือสีขาวเด่นๆอยู่แค่1ชิ้นในห้องนั้นก็สวยแล้วนะคะเมนหลักพี่ใหญ่เป็นสีขาวประมาณอย่างนี้ ด้วยจริตของโคมไฟที่เป็นคริสตัลเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันชูความเป็นผู้หญิงชูความเป็นแบบดูแล้วมันมีความรู้สึกนึกถึงผู้หญิงสวยอ่ะ เพราะฉะนั้นให้ใครที่แบบเข้ามาแล้วเห็นคริสตัลเหล่านี้ก็จะได้มีความรู้สึกว่าแบบเวลาคุณเข้ามาแล้วคุณจะพราวแสงคุณจะระยิบระยับแบบนี้นะส่วนในการตกแต่งแอนคิดว่าร้านทำผมกับไฟอ่ะมันเป็นอะไรที่จำเป็นด้วยกันอยู่แล้วเพราะว่าต้องใช้ความสว่างค่อนข้างมากถ้าเราจะต้องใช้ไฟเยอะๆระเกะระกะตามผนัง มันก็ดูแล้วจะรกๆไปนะ ก็เลยคิดว่าอ่ะงั้น chandelier ละกันตอบโจทย์เพราะว่า chandelier มันสามารถปรับระดับสูงต่ำได้แล้วก็พยายามเลือกสีที่ไม่ตีกับธีมหลักของร้านร้านทำผมส่วนใหญ่มันก็จะมีกระจกเยอะนะคะดังนั้นก็เลยแบบ ขาวกับกระจก งั้น chandelier ประมาณนี้โอเคนะเข้าไปด้วยกันได้ประมาณอย่างนี้ค่ะ ป้ายไฟตอนแรกอ่ะก็กะว่าจะจบๆง่ายๆเป็นป้ายไวนิลนี่แหละค่ะแต่ว่าพอเอาจริงๆแล้วพอขึ้นไวนิลแล้วแบบมันไม่ได้เลยป้ายมันคือการเปิดทางเนาะให้คนแบบมีความรู้สึกว่าตรงนี้เขาคืออะไรไว้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามทำการบ้านสุดท้ายมาก็แบบ ป้ายไฟเขาชัดเจนทั้งของตัวเองทั้งในกลางวันและกลางคืนเดินดูในร้านกันดีกว่าไหมคะว่าแต่ละจุดเป็นไงอย่างจุดนี้พอลูกค้าเข้ามาถึงปุ๊บเราจะมาเจอกับน้องคนนี้ก่อนแล้วจากนั้นก็จะมีเป็น reception อยู่ข้างหลังคอยอธิบายแล้วก็คอยสอบถามว่าที่ร้านทำอะไรหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บลูกค้าก็จะนี่จะเป็นโซนนั่งรอค่ะพอนั่งรอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยลูกค้าเราก็จะแยกเลยว่าถ้าเป็นลูกค้าชายเราก็จะแยกมาตรงฝั่ง barber ฝั่งนี้ซึ่งณโซนนี้ก็จะเป็นโซนเกี่ยวกับการตัดค่ะตรงนี้เราก็จะสำหรับนั่งตัดผม นี่ก็จะเป็นคุณก้องช่างประจำร้านนี่นะคะที่ดูแลหลักๆของฝั่ง barber ค่ะแล้วพอทำงานเสร็จปุ๊บลูกค้าตัดผมเสร็จก็สระผมเดินง่ายๆนิดเดียวก็มาถึงโซนสระผมแล้ว ก็มาถึงโซนสระผมซึ่งในโซนสระผมเนี่ยค่ะก็การทำงานง่ายๆคือตรงนี้อยู่ตรงนี้ทุกสิ่งอย่างหันหลังมาหยิบจับตรงนี้หยิบตรงนี้ใช้ตรงนี้ แล้วจากนั้นเสร็จปุ๊บก็ลงตะกร้าตึ้มผู้ชายเวลาตัดผมเสร็จต้องเซ็ตผมเนาะมันก็จะมีพวก styling พวกอะไรที่เหนียวมือซึ่งก็ดูไม่งามนักถ้าจะต้องมาล้างมือตรงเตียงสระเราก็จะมี sink ไว้สำหรับล้างมืออยู่ตรงนี้สำหรับช่างแล้วหลังจากนั้นข้างหลังก็จะเป็นห้องพักพนักงานไว้ให้เขา relax หน่อยเพราะอยู่ข้างหน้าต้องปั้นหน้าสวยๆกันเนาะ พอเดินทางด้านซ้ายมือโซนนี้ก็จะเป็นโซนซาลอนที่จะเป็นโซนของผู้หญิงข้างหน้าเนี่ยค่ะจะสำหรับงานสระไดร์หรืองานง่ายๆเร็วๆสำหรับลูกค้าที่ต้องทำสียืดผมดัดผมก็จะขยับกันเข้ามานั่งข้างในกันนิดหน่อยเพื่อที่จะใกล้เตียงสระ แล้วเวลาเพราะว่าลูกค้าต้องลุกไปล้างผมไปแล้วกลับมานั่งที่เดิมบ่อยๆหลายๆครั้งแล้วจากนั้นก็ทำผมเสร็จปุ๊บก็เหมือนเดิมค่ะมาสระผมแล้วโซนตรงนี้ก็จะเป็นโซนเกี่ยวกับการจัดเตรียมอุปกรณ์จัดเตรียมน้ำยาตรงนี้ก็จะเป็น color bar สำหรับทำงานหยิบสีชั่งน้ำหนักเตรียมสีตรงนี้เมื่อเสร็จก็ล้างอุปกรณ์ตรงนี้แล้วก็เก็บตรงนี้ก็จะเป็นโซนน้ำยาโซนอะไรทั้งหมด แบบนี้ค่ะก็จะแยกทำงานฝั่งซาลอนก็อยู่ฝั่งนี้
นอกจากการจัดร้านเป็นสัดส่วนให้เหมาะสมกับการเคลื่อนย้ายแล้ว ยังมีโซนที่ต้องใช้ความเงียบและกลิ่นของเคมีในการทำผม แยกออกไปไม่ให้รบกวนกับผู้ใช้บริการท่านอื่นด้วยนะครับ
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนของชั้นลอยของร้านนะคะที่เราจะแยกลูกค้า ที่ทำเกี่ยวกับ Product ที่มีกลิ่นแรงๆแล้วก็แบบควันเยอะๆอย่างเช่นพวกงาน smoothing งาน Brazilian อย่างเงี้ยค่ะคือถ้าลงไปข้างล่างกลิ่นจะรบกวนลูกค้าท่านอื่นเพราะฉะนั้นเองก็เลยเอามาเก็บให้อยู่ในโซนนี้แล้วก็ให้เขา flow ออกไปกับพัดลมด้านหลังงานเหล่านี้ควันมันจะเยอะแล้วก็กลิ่นจะรบกวนข้างล่างเพราะฉะนั้นก็คือแยกมาทำตรงนี้เลยดีกว่าแต่ในขณะที่แยกก็ไม่ได้แยกซะทีเดียวเพราะว่าลูกค้ายังรู้สึกว่าไม่เหงาเนื่องจากว่ามันจะมีจุดเชื่อมลงไปที่แบบเห็นเพื่อนๆอยู่ข้างล่างเห็นว่า มีผู้ใช้บริการอื่นๆร่วมกันอยู่ข้างล่างด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะรู้สึกว่าโปร่งไม่อึดอัดเพราะว่าพยายามที่จะเนื่องจากว่าตรงนี้ชั้นลอยเนาะเราระดับของเพดานมันค่อนข้างจะจำกัดเพราะฉะนั้นก็จะมีส่วนของพัดลมดูดอากาศที่ช่วยแล้วก็ระบบแอร์ที่จะเข้ามาติดก็จะเป็นระบบที่มันฟอกอากาศพิเศษขึ้นไปอีกนิดนึงฝั่งเนี้ยเป็นฝั่งของการป้องกันกลิ่นแต่ฝั่งเนี้ยจะเป็นกันเสียงเพราะจริงๆแล้วอะ plan ไว้แต่ว่าเนื่องจากเตียงสำหรับที่ใช้ในห้องนี้ค่ะก็คือมันต้องใช้ในการระบบในการสั่งทำฉะนั้นก็คือต้องรอนิดนึงตรงเนี้ยในหลักๆที่จะเรียกว่าใช้นะคะก็จะเป็นในส่วนของงานนวดศีรษะ ซึ่งงานนวดศีรษะเขาก็ต้องการความสงบต้องการความเงียบแล้วก็ ข้างล่างมันจะมีผู้คนเดินไปเดินมาแล้วก็ เสียงไดร์เป่าผมบ้างเสียงอะไรบ้างจะรู้สึกไม่ค่อยรีแลกซ์สักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นก็เลยแยกขึ้นมาว่าห้องนวดหัวจะอยู่ตรงเนี้ยแล้วเดี๋ยวเราจะเซตแสงข้างในเนี้ย ให้มันแบบรู้สึก soft ลงมาต้องเลือกใช้พวกโคมไฟพวกอะไรที่เป็น dimmer สามารถปรับเปลี่ยนแสงให้มันเบาลงหรือเข้มอะไรอย่างเงี้ยได้ก็อันนี้ก็เช่นเดียวกันมันสามารถเชื่อมลงไปถึงข้างล่างด้วยกันได้เนี่ยค่ะเราก็จะพอลูกค้าจะได้รู้สึกว่าโปร่งเพราะถ้าสมมติว่าตรงเนี้ยตันทึบไปเลยอะค่ะลูกค้าจะรู้สึกเหมือนมันอึดอัดหรือเปล่ามันไม่ค่อยโล่งมันจะเป็นห้องทึบๆสี่เหลี่ยม
มันจะเหมือนกับการสร้างบ้านอย่างหนึ่งที่ผมเคยเห็นก็คือการมีระเบียงตรงเนี้ยแล้วก็ยังมีพื้นที่สเปซที่เราเห็นลงไปข้างล่างอีกก็ทำให้แบบว่าเราทำงานข้างบนแต่ว่าลูกอยู่ข้างล่าง
ใช่ใช่ใช่นั่นก็อารมณ์เดียวกันอย่างเช่นบางทีมาด้วยกันบางคนทำอยู่ข้างล่างข้างบนอ๋อเห็นกันอยู่ มันรู้สึก safe safe ดีนะคะ เราไม่เคยได้ยินข่าวบ้านรักในแบบที่ไม่ดีมาก่อนเลยแล้วพอถึงเวลาจริงๆติดต่อบ้านรักมาทำบ้านว้าวประทับใจมากๆจนเราคิดว่าแบบเวลาเราคิดถึงงานก่อสร้างปุ๊บอะค่ะเราไม่กล้าจ้างใครอีกแล้วเพราะเรากลัวว่าเราเคยกินอาหารที่มันอร่อยมากๆแล้วอะค่ะเราจะไม่สามารถไปกินอะไรที่มันไม่อร่อยสักเท่าไหร่ได้อยู่แล้วซึ่งบ้านรักก็เหมือนกันบ้านรักทำให้เราติดใจแล้วก็ไม่กล้าจ้างคนอื่นอีกแล้วพอสร้างบ้านไปได้ประมาณสัก 7-8 เดือนได้มั้งคะโต๊ะโซนข้างล่างโซนข้างล่างของข้างนอกบ้านนะคะมันจะมีมุมหนึ่งของฝั่งศาลาบ้านข้างหน้ามันจะบวมๆสีออกมานิดนึงซึ่งน่าจะเป็นสันนิษฐานกันว่าน่าจะเป็น อากาศณวันที่ทาสีก็แจ้งบ้านรักไป บ้านรักก็ส่งช่างมาเลยแล้วก็คือพอส่งมาปุ๊บเนี่ยไม่ได้มาทาแล้วก็เก็บซ่อมเฉพาะส่วนที่มันมีปัญหานะคะแต่คือเก็บงานสี ครึ่งล่างอะค่ะทั้งหลังให้หมดเลยใช่แล้วคือบ้านแอนนะ500 กว่าตารางบ้านรักเก็บไม่หมดเลยแต่ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นก็แบบ ประทับใจไม่มีที่ไหนใครก็ไม่เหมือนบ้านรักเขารับผิดชอบค่อนข้างดีมากๆ
สิ่งที่ทำให้รู้ว่าทุกอย่างเกิดขึ้นจากความชอบ และแก้ไขสิ่งเหล่านั้นจากการออกแบบครับ ทุกคนสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของบ้านรักได้ที่ Facebook Fanpage เว็บไซต์ TikTok Instagram Line Official และ YouTube นะครับ